สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับครัวพ่อเอ คลิปนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซาลาเปาไส้ครีมทานที่บ้านนะครับ สูตรนี้จะทำง่าย แป้งมีความนุ่มหอมหวานอร่อยนะครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะเลย มือใหม่ที่ไม่เคยทำก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาแช่ยีสต์กันก่อนนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำอุ่น อุ่นคือพอทนไหวนะครับ ให้เราจุ่มนิ้วลงไปแล้วนับ1ถึง5นะครับ ถ้าร้อนทนไหวแสดงว่าเป็นน้ำอุ่นที่ใช้ได้ จากนั้นให้เราเติมน้ำตาลทราย 60 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยผงยีสต์หวานครับ ตักไป 1 ช้อนโต๊ะครับ ช้อนโต๊ะเป็นช้อนโต๊ะตวงแบบนี้นะครับ ถ้าเราตักเสมอกับ หน้าช้อนก็คือ 1 ช้อนโต๊ะพอดีนะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ ให้ยีสต์ของเราละลายก่อน เราจะเช็คยีสต์ก่อนนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่า ให้เราแช่ยีสต์ไว้เป็นเวลา 10 นาที พักไว้ก่อนครับ วิธีเก็บรักษายีสต์ของเราที่ใช้เหลือนะครับ เราก็จะ พับเข้ามาครับ พับอย่างนี้ ลายทบหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ยางรัดไว้ครับ ยีสต์ของเราจะได้ไม่เสียนะครับ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยครับ ต่อไปเราก็จะเตรียมแป้งสำหรับทำซาลาเปากันนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นตากิเลนเหลืองแบบนี้นะครับ แป้งสาลีตากิเลนเหลืองก็จะทำให้ซาลาเปาของเรามีตัวเนื้อแป้งที่ขาวนะครับ เราก็จะเตรียม 450 กรัมครับ ตอนนี้ผมก็แช่ยีสต์มาเป็นเวลา 10 นาทีแล้วนะครับ ยีสต์ของเราก็ฟูขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ แสดงว่ายีสต์มีประสิทธิภาพดีนะครับ ใช้ได้ แล้วก็เติมแป้งสาลีชนิดพิเศษนะครับ ลงไปก่อนครับ 450 กรัม จากนั้น ใส่ผงฟู 1 ช้อนชา เพื่อนๆชอบถามว่า ช้อนชายังไงทำไมถึงดูเยอะ ถ้าเราปาดเสมอในช้อนชาตวงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับปาดให้เสมอไม่ต้องพูนนะครับ ไม่ใช่ช้อนชาชงกาแฟนะครับ ลักษณะนี้ก็ใส่ลงไปครับ 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา นี่คือแบบครึ่งช้อนชานะครับ คนของแห้งให้เข้ากันก่อนครับ เข้ากันแล้วเติมยีสต์ของเราลงไปเลยครับ จะทยอยเติมทีละหน่อยก็ได้นะครับ หรือเติมหมดเลยก็ได้ ขออนุญาตใช้เป็นมือเปล่านะครับ วันนี้ ผมก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็นวดไปจนกว่าแป้งผงจะหมดครับ ตอนแรกๆก็จะติดมือก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ พอนวดในส่วนของแป้งผงหมดแล้วแบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานประมาณนาทีกว่าๆนะครับ ไม่เกิน2นาที ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ ให้เราเติมน้ำมันรำข้าวนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพืชได้ครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ 50 กรัมครับ แล้วก็นวดให้น้ำมันกับแป้งเข้ากันดีก่อนเลยครับ ถ้าใครนวดในชามไม่ถนัดเราก็สามารถนำไป นวดที่พื้นแข็งๆได้นะครับ ก็จะทำให้เรานวดง่ายขึ้น ในขั้นตอนนี้หลังจากเราเติมน้ำมันรำข้าวแล้วเราก็จะนวดประมาณ 5 นาทีนะครับ พอแป้งเริ่มได้ก็จะเริ่มติดมือนะครับ จะติดมืออย่างนี้ ลักษณะเป็นติดมืออย่างนี้นะครับ ก็ไม่เกิน 5 นาทีครับ ก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะพักแป้งนะครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงครับ ในชามผสมที่เราผสมไว้นี่แหละครับ หาผ้าขาวบางมาปิดมาคลุมไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของไส้ครีมกันเลยนะครับ โดยให้เราใช้ไข่ไก่เบอร์2นะครับ 3 ฟอง เราควรตอกเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไข่เสียหรือเปล่า ใส่ลงไปก่อนครับ แป้งข้าวโพด 40 กรัมนะครับ น้ำตาลทราย 110 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็ผสมคนกันให้เข้ากันดีก่อนเลยครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วให้เราเติมนมจืดครับ 400 ml ครับ ผมจะใช้สีส้มผสมอาหารนะครับ ลงไปสัก3หยดครับ จากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันอีกทีครับ สีผสมอาหารถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปกวนด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ นำไส้ครีมของเราใส่ลงไปก่อนเลยครับ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้พายกวนไปเรื่อยๆครับ พอเรากวนมาเรื่อยๆสักประมาณ5นาทีนะครับ ตัวแป้งตัวครีมของเราก็จะเริ่มจับกันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรา เติมเนยเค็มลงไปครับ35 กรัมนะครับก้อนนี้ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็กวนต่อไปนะครับกวนให้เข้ากันดีเลย ให้เนยของเราละลายด้วย กลิ่นหอมมากเลยนะครับถ้าใครอยากให้มีสีที่เข้มกว่านี้เราสามารถหยอดสีเพิ่มได้ตอนนี้ด้วยนะครับ แต่ของผมก็เท่านี้ก็พอดีแล้วครับ เราควรอย่าหยุดมือนะครับ เดี๋ยวตัวไส้ของเราจะไหม้ได้ ตอนนี้เราสามารถปรับไฟเป็นไฟเบาสุดได้นะครับไฟอ่อนเลยครับ เราจะกวนไส้ครีมของเราเป็นเวลา15 นาทีนะครับ พอกวนมาจนครบเวลาแล้วก็ให้เราปิดไฟเลยนะครับ จากนั้นเราจะกวนต่อไปแบบนี้นะครับให้คลายความร้อนก่อนครับ พอเรากวนไส้ของเราจนเริ่มอุ่นแบบนี้แล้วนะครับให้เราเตรียม ถุงบีบครับ ถุงบีบลักษณะนี้นะครับ เราก็ตักใส่ถุงเลยครับ เสร็จแล้วมัดถุงให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้รอแป้งครับผม ตอนนี้ก็พักแป้งมาครบเวลา1 ชั่วโมงแล้วนะครับ แป้งเราก็ฟูใช้ได้เลย ฟูสวยแบบนี้คือใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะโรยแป้งนวลที่ พื้นที่ที่เราจะใช้งานก่อนนะครับ นำแป้งที่เราพักได้แล้วลงมาเลย นวดอีกนิดหน่อยนะครับ ไล่ลมครับ จากนั้นเราจะแบ่งแป้งเป็นลูกลูกละ40 กรัมนะครับ โดยให้เราใช้การ์ดตัดเลยครับ ประมาณ40กรัม ไส้หวานนี้จะเล็กกว่าไส้เค็มนะครับ40กรัมได้แล้วเราก็ ทำให้เป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะครับ แป้งกิเลนก็จะมีสีที่ขาวกว่าแป้งธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็คลึงครับ พักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ไส้กันเลยครับ นำไส้ครีมที่เราแช่เย็นไว้ก่อนหน้านี้นะครับนำมาตัดตรงปลายออกอย่างนี้ครับ ไว้ให้เราบีบไส้ออกมาได้นะครับ ในขั้นตอนที่เราใส่ไส้เข้าไปในซาลาเปาเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นกระดาษรองซาลาเปาขนาด 3x3 นิ้วนะครับถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ใช้เป็นถ้วยรองอย่างนี้นะครับ เบอร์ 3219 ครับแล้วเราก็นำกระดาษ ใส่ลงไป ถ้าใครไม่มั่นใจก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับอย่างนี้ก็จะง่ายครับ นำซาลาเปามาอย่างนี้นะครับใช้มือกดลงไปครับ กดด้านข้าง ให้แบนๆออก ตรงกลางให้นูนไว้นะครับ ลักษณะนี้ นำไส้บีบลงไปตามชอบเลยนะครับ ชอบเยอะชอบน้อย บีบไส้เสร็จแล้วก็ให้เราจีบ จีบไม่จำเป็นต้องสวยนะครับอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคว่ำหน้าลงไป ให้ไม่มีรูเป็นใช้ได้นะครับ แบบแรกเราก็จะใส่ด้วยกระดาษรองด้วยกระดาษธรรมดาอย่างนี้ จัดทรงเล็กน้อย จากนั้นนำไปใส่ลังถึงไว้ก่อนครับ เหมือนเดิมครับ กดลงไป กดขอบ บีบไส้ใส่ตามชอบ ใช้นิ้วโป้งช่วยด้วยนะครับ แบบนี้จะง่ายพอเราปั้น ปิดรูเสร็จแล้วนะครับ ใช้กระดาษ ใส่ลงไปใน แม่พิมพ์เราอย่างนี้นะครับแล้วก็คว่ำหน้าซาลาเปาลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปพัก ในลังถึงเหมือนกันครับ พอเราปั้นได้จนครบแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนเป็นเวลา 30-40 นาทีนะครับ ปิดฝาไว้ครับ ตอนนี้ผมก็พักซาลาเปาของเรามาเป็นเวลา 30 นาทีแล้วนะครับ ก็ขึ้นฟูสวยดีแล้วนะครับ เราต้องเว้นช่องหน่อยนะครับ เวลาเขา ฟูก็จะชนกันนิดนึง เราต้องเว้นช่องห่างนิดนึงนะครับ ในขั้นตอนการนึ่งก็ให้เราตั้งน้ำด้วยไฟแรงนะครับ พอน้ำเดือดจัดลักษณะนี้แล้วก็นำซาลาเปาของเราขึ้นวางเลยครับ ซาลาเปาก็จะนึ่งทีละ2ชั้นได้นะครับ วางแล้วก็ปิดฝาเลยครับ จับเวลานึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 10 นาทีนะครับ พอครบเวลาแล้วให้เราปิดไฟได้เลยนะครับ จากนั้นก็ค่อยเปิดฝาครับ ระวังน้ำหยดลงไปนะครับ ซาลาเปาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกลงมาก่อนครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซาลาเปาไส้ครีมของเราหรือซาลาเปาไส้หวานนั่นเองครับ อันที่อยู่ในถ้วยพิมพ์อย่างนี้เราก็นำออกเลยนะครับ ข้างล่างตรงก้นจะได้ไม่เปียกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไส้กันเลยครับ อันนี้จะเป็นแบบใส่ถ้วยพิมพ์นะครับ แป้งมีความนุ่มมากเลยครับ นุ่มมากเลย เดี๋ยวดูไส้ครับ โอ้โห ไส้ล้นๆเลยครับ น่าทานมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบนี้บ้างครับ นุ่มสุดๆไปเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อร่อย